สำหรับใครที่ดูแข่งมาเกิน 3 ปีนะครับผมเชื่อเลยว่าน่าจะเคยได้ยินนะครับว่าช่วงหนึ่งเนี่ยนะ Nunu เนี่ยเคยก้าวขึ้นไปเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกครับและรู้ไหมครับว่าฮีโร่ตัวไหนที่ทำให้ Nunu ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น mage เบอร์หนึ่งของโลกถ้ายังไม่รู้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเฉลยให้นะครับนั่นก็คือ Raz นั่นเองนะทุกคนนะ Nunu เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเล่น Raz เก่งที่สุดในโลกอยู่ช่วงหนึ่งนะทุกคนเรียกได้ว่าเก่งจนไต้หวันเวียดนามเนี่ยต่างพากันกลัวกันหมดนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูหนึ่งในเกมชิงแชมป์โลกนะครับนะที่เวียดนามอยากลองของครับปล่อย Raz ให้ Nunu เล่นเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าโคตรโหดครับ Raz ของ Nunu เกมนี้
กลาง
เลี้ยงแล้วเลี้ยงแล้วเตะ
เฮ้ยแต่ว่าซีกับขวางไฮไปแล้วภารกิจ
เฮ้ย
พิชิต red buff
แต่ว่า The World ก็ยังไม่โผล่ The World เช็คไหมปั๊บเหมือนจะเห็นว่าไม่มีใครโผล่มาในเลน
เคลียร์ก่อน
carry
เคลียร์ก่อน
ถอยไหม The World ถอยไหม ถอยเขา
นะครับเทมาล่างอยู่นะครับตัวของฮานกับทางมาริสแต่ว่า
ใช่เขาเทมาแล้ว
The World
เฮ้ยสู้ด้วยเมื่อกี้ตันใส่ 1-2 จั่วต่อจั่วแล้วจั่วอีกจั่วอีกมาต่ออุ้ยเลือดเหลือน้อยแล้วเขาเก็บเฮลแพ็กด้านหลัง
เอา มีจั่วเล็กน้อยแต่รับแรงกว่า จั่วเหลืองด้วย
Nunu เดินมาด้วยความนะมุ่งมั่นอันแรงกล้าครับและเตะเสิร์ฟไปหนึ่งได้
นี่ไง
first blood โดย Nunu ถล่มโลก
หนูตาล้มลุก
และมีฮิวมีฮิว มีฮิวออกกันก่อนออกมาก่อนช่วยทั้งออกก่อนมีฮิวมีฮิวเคลียร์โอ้โห
โอ้ย
ตัวแรกมาตัวแรกมา
แล้วเขาเสีย timing ด้วยนะครับในการที่จะฟาร์มนะครับแล้วก็บี้ tower ตรงนี้เอาก่อนเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเพราะว่ามีจั่วอยู่มีจั่วรัวๆ
มี จั่วเข้าไปและพี่ฮานหยิบมาเป็น punish ด้วยนะ
ใช่ครับเล่นเหมือนเต่าเอ็กนะตัวของทาจิหยิบใช้เป็น punish มานะครับ ก็พลังในการ solo god ช่วง late game แต่ว่าถึงไหม ไม่มีใครรู้
ถ้าถึงก็ลำบากอ่ะลำบากบุรีรัมย์นี่แหละ
ใช่
ฟ้ามืดจะโดนมั่วตลอด ไม่รู้ใครเป็นใครบ้าง
หนูแช่ล่างเลยนะครับเอาการันตีเอา
เตะเข้าไป
tower ก่อนเลยครับ
และดูนี่ครับวีจะผลักมาล้นๆแล้วเตะมาอีกนิดนึงอู้เกับได้ฮานะแดงไม่ออก
โอ้ย จั่วฟ้า
เฮ้ยถ้าแดงออกนะบอกเลยว่าแรง
แล้ว
เฮ้ยแล้วมีคนมาแค่เติร์ด
โอ้ยบีบสวยครับแกเสิร์ตทำให้มาริต้องเสีย flicker เลย
ดึงมาเมื่อกี้
เขาต้องเรียกว่าทนทุกข์ทรมานอยู่เลนล่างต่อไปนะครับด้านบนน่าจะได้ Dark Slayer ครับ
เฮ้ย อุ้ยมีทักทายด้วย
โอ้ยยำกระหม่อม
สกายฟอร์มาใส่โอไฟหายไปครึ่งหลอดกว่า
โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ แทงสวนไหม
ลากมา เอาละช่วงพักกันแป๊บหนึ่ง หลังที่จวดมานาน ดูขยับมาแต่ละทีนี่แต่ยังไม่มี flicker นะ
เฮ้ยแล้วเหมือนวิกมิงบอก
ครับ
สลับเลนเลยเหรอครับ
ไม่ไหวแล้ว
กลัวว่าโดนจั่วเหมือนจะอยากให้ซี ยืนสบายนะอ๋อไม่สลับไม่สลับไม่สลับตอนแรกนึกว่าจะสลับ โอเคกลับมาเหมือนเดิมแล้ว แต่ว่าตรงนี้ได้เคลียร์กลางก่อนครับ
เอาละตอนนี้มาดูนะครับหลังจากที่ตัวแรกมาคือฝั่งของบุรีรัมย์ต้องถล่มให้ยับอะ เรียกตัวมาแบบนี้อย่าให้เขาดึงเลท
แต่ว่าตรงนี้เคลียร์เสร็จพร้อมกันนะมันจั่วก่อนเลยเปิดตัวของซอมเวสตอมมาแล้วเปลี่ยนฟิกกำลังยัดหน้าไปเลยครับนุนุจัดไปหนึ่งตัวฟิกเกอร์เข้ามาเมื่อกี้แล้วนี่โดดดักหน้ามาแต่ว่าเป็น support นะตัวของฮานจะเล่นจริงๆเหรอเกสเดินมาแล้วครับป่าไปก่อนตรงนี้เรียกรวมพลมาจากตัวของสกิทกราวน่าจะได้แค่กลับไปแล้วก็ regen เลยครับตัวของทางวีเกมมิ่ง
แต่อย่างนี้นูนูนี่บาลังดอจะไปไหน
ซื้อโก แล้วเกสเซอร์ยังไม่ได้จ่าย ulti ด้วยนะครับมาบุกอีกรอบหนึ่งรอบนี้ไม่มี Sacred Ground แล้วพยายามจะเคลียร์ wave อยู่โดดลงมาแล้วผลักออกมาตรงนี้บอกเลยว่าไม่มีชีวิตครับแล้ว creep เหลือหนึ่งตัวขอ tower ละกัน
โอ้ยุคก่อนเนี่ยโรนัลโดยุคก่อนหน้านี้เป็นเมสซี่เนี่ยยุคปัจจุบันว่านูนูแหละ รองเท้าทองคำนี่รอเสิร์ฟแล้วอ่ะฟีฟ่าจะต้องประเคนให้
โอ้โห
ของจริงอ่ะ
จดหมายเชิญมาแล้วนะจดหมายเชิญมาแล้วนะ
เหลือแค่เปิดอีเมลอ่าน
ครับผม
<laughs> เอาละ 3-0 นำยาวๆครับฝั่งของบุรีรัมย์ครับเป็นเรื่องที่ดีนะฮะเพราะว่าตอนนี้พอได้เปรียบปุ๊บเราต้องย้ำให้ได้ก่อนที่ตีนะครับเขาจะกลับมาจากทะเล ตอนนี้เขาออกไปฟาร์มหาปลาก่อน
ออกทะเลอยู่ แล้วเปลี่ยนแกนมา
อุ้ยมาเร็วด้วย
ตรงกลางต่อครับนั่นครับคือให้ตัวของเกษตรก็เล่นตาม timing ตัวเองไปก็ฟาร์มไปออกมาเล่นบ้างนิดๆหน่อยๆในจังหวะที่รู้แล้วว่าได้เปรียบนะครับแล้วก็สี่คนนี้ก็ยังได้เปรียบมากๆนะสำหรับตัวของบุรีรัมย์ที่ออกมาเล่นตามเลนต่างๆนะครับ สลับขึ้นมาเล่นตรงเลนโบโดโนเช็คก่อนแล้วเดินเข้าพุ่มมาเจอพี่เบิร์ดจั่วเหลืองใส่หนึ่งทีตีหนึ่งครั้งแล้วหาต้องลั่นตัวของ ulti มาเลยครับคลิปเบเกอร์สาดมา
ไม่เจ็บไม่เจ็บมีเคสเอคอยฮิวให้นี่เป็นสายที่เคสเอถนัดเลยนะฮะ support roaming นะครับคอยฮิวอย่างเดียวแล้วให้ตัวของเดอะเวิลด์ยิงมึนๆเข้าไว้
แล้วโอเวอร์ฟลายยืนจดจ้องตรงขวางให้อยู่ตีแล้วแทงไปโดนย่ำกระหม่อมสวนมาตรงกลางมีมวยอยู่แล้วเปิดตัวของเคอร์เรอร์มาจะเปิดไวมาหน่อยหรือเปล่าตัวของพี่เบิร์ดแล้วพยายามจะเคลียร์ creep แล้วโดนไถมาจัดหนักจัดเต็มตรงนี้มีกดแข็งก็จริงครับแล้วเคลียร์ creep ยังไม่สำเร็จแต่สุดท้ายกลายเป็นว่าเกสเซอร์ได้มา1สกอร์แล้วนะว่าตรงกลางมาด้วยครับผมบุรีรัมย์หนูนุขึ้นหน้ามาตรงนี้ skill cooldown กันเต็มที่ครับสำหรับทางฝั่งของวีเกมมิ่งแต่ความต่อเนื่องอยู่ที่ฝั่งของบุรีรัมย์ครับแล้วขอ2
อ้าว
tower เลยครับแผนแบบนี้
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ warp กลับบ้านตัวกันไม่ค่อยมีครับเอาแล้วฮะบุรีรัมย์ครับมาแบบครับแน่นๆเน้นๆนะครับ
โอ้โห้ที่บอกฟ้า
โอ้แล วมีฮิวอย่างเฮเลนด้วยอันนี้คือเรื่องที่ ความต่อเนื่องของบุรีรัมย์จะไม่ตก
ใช่ครับ
โอ้โหโอ้ฝ่ายตอนนี้คือ VGM ต้องแพ็คแล้วนะฮะ
ใช่ครับ
คือไม่ใช่แพ็คโฟด้วยนะครับต้องเป็นแพ็คไฟเนี่ยอุ้ยอุ้ย
แพ็กกระเป๋า <laughs> เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยออกตัวแรงไป
<laughs>
ตอนนี้นะมาดูจั่วก่อนนะครับของ The World ตอนนี้คือ The World เนี่ยยืนแบบเป็นพระเจ้าเลย
ตอนนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะได้ tower ด้านนอกแล้วแน่ๆเลยครับสำหรับตัวของทางบุรีรัมย์นะ อยู่ที่ว่าจังหวะขึ้นบ้านนี่เลยครับตัวของวีเกมมิ่งเองจะรับมือได้ดีขนาดไหนหรือบุรีรัมย์เองจะบุกได้
ใช่ครับ
clean ขนาดไหนครับแล้วรวบมาก่อนจากตัวของทางทีรีครับแต่ว่าทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นเลยครับ กลับบ้านไป regen แล้วก็หมาใหม่แมนูนูยืนรอเลยอุ้ย
เนี่ยออกมาได้ออกมาคนเดียวด้วยนะ
โอ้โหเกือบได้สู้แล้วนะนูนู
ไปอะป้อมบน
ตีตีตีโอ้โหเหลือทีนึง
นิดนึง โอ้โห 180
กลับมาจั่วไหมกลับมาจั่วไหมเดี๋ยวเบอร์ หรือว่าจั่วแดงก่อน
ไม่ควร
โอเคโอเค
นะตัวโถมเขามีเยอะ
โอเค ค่อยๆเล่นได้
เดี๋ยวฮิวไม่ทัน
เอ้ยโอ้ฝ่ายเดินผ่านมาย่ำกระหม่อมตีแล้วเดินไล่มาโดดลาวดอออกมาก่อนแทง2ทีครับตรงนี้โดน2ตัวแล้วนูนูเองเดินโซขึ้นมาไม่ให้ลงหลุม
ตันเหลืองแดง แล้วตัวตีใกล้เขาเยอะด้วยนะครับออกแดงบ่อยๆนี่บอกเลยก็กระจายอ้าวมาม่วงบอกไม่เป็นไรพี่ผมยิงเก็บเอง
อ้าว พิว
แล้วก็จากเราไปแล้วครับ
นั่นแหละครับ การได้ tower ด้านนอกครับสำหรับทางฝั่งของบุรีรัมย์
โอ้โห ตอนนี้นี่ฝั่งของ V Gaming จะต้องยื้อเกือบอีก14นาทีเลยนะ9นาที9นาที
ยิงนานพูดง่ายครับว่ายิงนาน
ใช่ อีกนานเลยนะครับทีรีมาของชิ้นเดียวนะครับในขณะที่
ถูกต้อง
The World นี่2ชิ้นแล้ว
ถึงหน้าบ้านแล้วนะถึงหน้าบ้านแล้วนะครับ เคลียร์ creep รวบ creep ตรงกลางก่อนแล้วเข้ามาหมัดมวยกันตรงนี้ได้
จัว
tower ตรงกลางไปแล้วครับตัวของบุรีรัมย์ได้แค่เจ็บๆเท่านั้นเองครับ
เอ้า
วีเกมมิ่งจ่าย damage ได้นิดหน่อยครับแต่ว่ายังไม่ถึงกับตายครับ tower ด้านล่างมาต่อด้วย
โอ้เพราะว่าตัวของบุรีรัมย์ไม่ได้มีเพียงแค่ The World สามารถตี creep ตีเดี๋ยวดูนี้ก่อน
แล้วมาเล่นหานอยู่ด้านหน้าต้องเสียล้างแล้วดึงตัวเองเข้ามาก่อนครับโอ้เกเซิร์ตจังหวะเลือดเขาไม่ได้ low นะแต่โป๊กโป๊ได้จากตัวของนุนุอยู่ครับ แล้วรับรัวๆแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งวีเกมมิ่ง
ใช่ครับ มีเลียวมะมี passive ตีป้อมได้
ใช่ครับ
นะครับมันก็เลยทำให้การขึ้นบ้านของบุรีรัมย์นะอาจจะไม่ได้ดูยากเย็นแสนเข็ญเหลือขนาดนั้น ได้หนึ่งทางมาก่อนแล้วเป็นเลนกลางด้วยแบบนี้เอาเลยฮะใจเย็นๆนะครับแล้วก็ไปกันต่อนะตอนนี้ 4-0 ที่บุรีรัมย์คว้ามาอุ้ย
เอ้ยแล้วเขาจะโดดสวนแต่ว่าจะดีหรือเปล่าอย่างนั้นจะดีหรือเปล่า
เลือดไม่ลด เข้าไหม เฮ้ย
แวบ ไอ้แต่ข้างล่างล่ะไอ้ข้างล่างล่ะอ๋อมีรูอี้อยู่มีรูอี้อยู่
อ้าว
ผมตกใจนึกว่า แบบทีริมาคนเดียวถ้ามาคนเดียวนี่บอกเลยนะโอ้โหเธอหวานเจี๊ยบนะ
ตอนนี้เริ่มเล่นโยกแมปแล้วนะฝั่งของ VGM ครับสู้ตรงๆก็รู้ว่าลำบาก
ใช่ครับ ไป
แต่ว่าฝั่งของบุรีรัมย์ก็ห้ามผ่อนเหมือนกัน
มาเลยหรือเปล่า มาแล้วเราเดินมาแล้วเดินมาแล้วทันไหม ทันไหม
แวบ
แวบแวบไหม
มกแบงมกโอ้โห
โอ้โหแต่นูรู้อยู่ไกลจัด น่าจะไม่ทันครับแต่ว่าน่าจะตัดตัวของเรดบัฟไปได้นะแล้วก็จังหวะ creep ดันด้านล่างครับเขาและ tower ด้านล่างไปด้วยครับตัวของวีเกมมิ่งแต่ก็แน่นอนครับพื้นที่โดยรวมยังเป็นของทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะ
ครับ เขาก็พยายามจะโยกเต็มที่กับการที่หยิบลูอี้มาโอ้โหแล้วเดินมา
เอ้ยโอเวอร์ไฟโอเวอร์ไฟอุ้ยดีก็มีตัวแข็งครับแล้วโดดออกมาได้ก่อนครับตรงนี้แล้ว
อุ้ย
แวบอุ้ย
ถ้าผลักออกมาได้หมดนะบอกเลยว่าจบเกม
โอ้โห ครับเมื่อกี้นะ โอ้โหยิ่งกว่าเลโอนาร์โด
เมื่อกี้นะ
ดิคาปริโอโคตรหล่อ
โคตรหล่อเลยอะ โคตรหล่อโคตรอันตราย ไปตั้งหลักกันใหม่ อยากให้มีช็อตแบบนั้นสักครั้งหนึ่งกันที่เขารวมๆแล้ว ผลักโบรออกมาหมดอะแล้ว stun ต่ออย่างเงี้ยคอมเจนนุ่นโบอะ
คลิปล่างถึงหน้าบ้านครับแต่ว่าเขามีอินเวสเยอร์ช่วยอาจจะช่วยกันบ้านได้สักหน่อยนะตรงนี้นะครับ
นี่เราต้องไม่ลังเลต้องไม่ลังโอ้ย
โอ้แล้วจั่วรัวนี่ไงเรียบร้อยเลยจั่วรัวจะจัดแล้วมาจะตีด้านล่างต่อปล่อยอินเวสเยอร์มาแล้วแต่ว่าด้วยความเป็นทีรีครับเหมือนจะเคลียร์ระยะกลางได้ค่อนข้างดีครับแต่ตรงกลางมาแล้วพี่เบิ้มเอาไง
ไม่
เอาเคลียร์อินเวสหน้าบ้านก่อน20วิไม่มีตัวของฮานครับ
ถ้ามีโอไฟว่าน่าจะแตก โอไฟช่วยปาดได้ แต่เมื่อกี้ไม่ได้มา
แต่ว่าโอไฟตรงนี้ไฟ4-4 4 4 ต่อ 4 เปิดอันติมาเอาค้ำก่อนเลยค้ำยันค้ำยันค้ำถ่อ
ย้ำ เอาแล้วบีทีฟูบีทีฟูไม่ต้องมีการ์เด้นนะ ตอนนี้นี่บุรีรัมย์ครับคว้ามาทุกอย่างนะเหลือแค่ทางเดียวป้อมน้อยกันง่ายสำหรับ VGM
ครับ
ถ้ามันจะกันได้ยื้อขนาดนั้นถึง15นาทีก็บอกเลยว่าเก่งมาก แต่ตอนนี้มีเวลาอีก5นาทีที่จะย้ำครับใส่ป้อมด้านบนและเอา3ทางมาก่อนสำหรับบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ต
มาเรื่อยๆขอ3ทางก่อนนะความต่อเนื่องตรงนี้ พยายามจะรีบเคลียร์ wave ออกไป แต่ด้วยความที่พอฮานเป็นตัวอย่าง ทาจิที่ต้องใช้ทานิตด้วยแล้วโอ้ยอาสาติมาโอ้ยพี่เบิร์ดโอ้ยเกือบโดนจับคนช้าหนึ่งนายดีว่าแหมเส้นหมี่มันสั้นไปหน่อยนึงครับเกสเซิร์ต
อุ้ย เกือบดึงได้แล้วนิดเดียวตอนนี้เราต้องการตัวที่ช่วยขึ้นบ้านอย่าง Dark Slayer นะฮะ
แล้วพอเห็นว่าจ่าย ตัวของสเก็ตกราวไปนี่รีบเร่งเครื่องใส่เหมือนกันครับบุรีรัมย์
อย่าให้เขาโยกยับยับครับไม่งั้นเราหัวหมุนนะฮะ โอ้แล้วพอเขาเหลือป้อมน้อยนี่ <laughs> ไม่มันเหมือนพลังเขาเพิ่มขึ้น ป้อมน้อยกันง่ายกันทางเดียวพอไม่ต้องแบกคนเยอะ
ตีสดตีสดตีสดนี่ขอโจทย์นิดหน่อย
มิวขอแค่เคสเอยังอยู่ในทีมไฟตลอดอะ
ครับ
ยังไงเรากดดันหน้าบ้านได้ ตัวโถมที่แรงๆของเขายังไม่ได้มีมากแต่ก็ต้องระวังซีด้วยเพราะตอนนี้ซี
ก็เริ่มมีของ
แอบฟาร์มกับของเพื่อนแม้เงินจะขึ้นช้าแต่เงินก็ขึ้นนะ
มีของอยู่นะครับเฮ้ยตำแหน่งพี่เบิร์ดแล้วหนูโอ้โดนไล่ดีว่าไม่แรงขนาดนั้นเพราะผิวแข็ง
โอ้โห หิวมาก่อนเลยฟื้นฟูใจเย็นๆอย่าเพิ่งโทรอะไรมาก เฮ้ยแล้วเคสเสิร์ฟไปแล้ว
เราน่าจะใช้อินเวสเลียตัวนี้ในการ ขึ้นบ้านนะ
ครับผม
ตัวของทางบุรีรัมย์สปอร์ตครับแต่บีเกมมิ่งเองไปที่โฮลี่ไลท์ดากอนครับแล้วไปเจอหน้าตัวของโอเวอร์ฟลายด้วยตัดสินใจยังไงดีเล่นต่อตรงนี้แล้วมีหรือเปล่าเราปิดกั้นมาแล้วปิดกั้นมาแล้วทันไหมทันไหม
ทันไหม
ทำให้แต่เขาเรียกกลับหลังตรงนู้นไปแล้วแวบ
ไปหมดแล้ว โอ้ แต่เรามี Dark Slayer ต้องใช้ให้เต็มที่ให้เป็นประโยชน์เต็มที่
ปล่อยไหนดิปล่อยบนไหม
นะฮะ
ปล่อยบนเลยไหม
ก็น่าจะต้องปล่อยบนนะ
ทรงนี้
เพราะว่าไปปล่อยเลนอื่นกลัวเขาจะโยกเคลียร์ฟรี
จริง จังหวะขอ3ทางก่อน ขอ3ทางก่อน
เอาชัวร์ก่อน
ใช่
มาแบบนี้ ยังยื้อกันต่อ รอวิ่งเข้าไป นะครับ เขายังไม่ได้เลยสักตัว
ต้อง
อย่าให้เขาเปิดตัวเปิดใจอ่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาต้องแพ็คอย่างเงี้ยเล่นเล่นอย่างนี้ไม่เลือกคือเขาแยกดันไม่ได้แล้ว
ใช่
นะถ้าแยกดันนี่คือโดนจั่วทีเดียวอาจจะเรียกกลับไม่ทันนะเพราะ damage เราแรงมาก
โอ้ยแล้วมาโดดก่อนเล่นก่อนจังหวะแรกไม่ให้เข้าบ้านครับแต่ดูตัวนี้ได้ฮิวมาแล้วอุ้ยดีว่ามีกดแข็งอยู่แล้วเดอะเวิลด์แล้วเข้ามาจะเล่นย่ำกระหม่อมมาแต่ย่ำไม่เต็มเท่าไหร่แล้วก็ข้างไอ้ติดอยู่กลางวงล้อมออกไม่ได้ตายดีกว่าครับแล้วได้ไล่โซนแน่ๆสำหรับฝั่งบุรีรัมย์มามีตัวของล้างก็จริงแต่ว่าทำ
เฮ้ยเฮ้ย เดอะเวิลด์ สวย จั่ว
damage ได้เยอะมากและตัวของอินฟินิเซอร์ด้านหลังอะไรตามมาด้วยครับ
เว็บกลางมีข้างบนมีเอาสามทาง
ได้กดดันจำนวนคนเยอะกว่าด้วยครับตัวของบุรีรัมย์ตรงนี้อย่างน้อยๆได้3ทางแล้วแน่ๆแล้วมองไปถึงการจบเกมเพราะจำนวนคนเยอะกว่าการเงินก็ดีกว่าด้วยหาจะเดินเข้ามาเล่นแต่ว่าไม่รอดอยู่ด
หาน ตายตายี
แล้วเพชรจะเคลียร์ออกไปเพชรจะเคลียร์ออกไปแต่น่าจะเคลียร์ยากครับตัวของทางวีเกมมิ่งเองแล้วด้านหลังโอ้แต่ว่าแหมอยู่ไกลเหลือเกินอยู่ไกลเหลือเกิน10วิขวางไห้จะมา แต่ว่ายังไฟ 4-5 อยู่นะเพราะว่า ฮานเอง20วินาทีขั้นต่ำนะครับยังไงคลิปกลางมาแน่ๆ
20 มาแล
อัน้ติแกสเซอร์รีกลับมาแล้วด้วยครับเบรสเซอร์ทอมิชันมาแล้วเปิดมาเพื่อเร่ง
ว
attack speed แต่เขาโฟกัสไปที่ tower ตรงนี้ไล่ตีมาทางฝั่งเบิร์ดพีตายอย่างไวลูดขึ้นมาลูดตายก็จริงแต่ได้ตี tower แล้วขึ้นนำมาก่อน 2-1 เกมสำหรับบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับ
ขึ้น match point ก่อนเลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตครับทำให้วีเกมมิ่งตกที่นั่งลำ